เครื่องดี สมบูรณ์ สวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับผมเฮียตี๋จัดให้นะฮะจากร้าน TS Big Bike นะครับ ขออนุญาตรีวิวรถเข้าใหม่1คันนะฮะ รีวิวผ่านช่อง YouTube Channel ช่องเฮียตี๋จัดให้ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะฮะ มาวันนี้มาดูกันครับ Kawasaki ER 650 หรือ ER6N นะฮะปี 2014 สีดำโช้คเขียว รถสวยอีกแล้วนะฮะ คันนี้เป็นรถเดิมนะครับท่อเดิม นะฮะของแต่งนิดหน่อยนะครับนะกาดหม้อน้ำ มือเบรกมือคลัตช์นะครับกระจกปลายแฮนด์ นะ พลาสติกชิ้นสีดำก็นี่นะเป็นงานฟิล์ม หุ้มฟิล์มเคปล่านะฮะท้ายสั้น นะครับ ยางหน้าหลังเต็มนะฮะสีสวยงามสภาพรถโดยรวมถือว่าผ่านนะฮะ 90% กุญแจ2ดอก สีเงาเงาฉ่ำๆนะครับ เครื่องไม่มีเยิ้มนะฮะ สีเดิมโรงงาน นะฮะ ไม่อยู่ที่ 25,000 โล นะฮะ 25,000 โล ตัวรถถือว่าสวยนะครับสมบูรณ์นะฮะ พร้อมใช้งานนะครับ ได้ยินเสียงแฟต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 นะฮะ อันนี้ไม่ได้เสียงอะไรนะครับกองแต่งนะฮะ กองแต่งนะฮะ เพิ่มระบบการดูดอากาศนะฮะที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะฮะทำให้เผาไหม้ดีขึ้น นะฮะ เครื่องดี สมบูรณ์นะครับนะฮะร้านเรามีรับประกันเครื่องยนต์ให้รถทุกคันนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ โอเคคันนี้ไม่ต้องบรรยายมากนะครับรถสวยอยู่แล้วนะครับเปิดราคาเบาๆให้ นะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ ER6N ปี 2014 เปิดราคาเบาๆให้ราคาโจรให้แล้วกันนะฮะ 109,000 บาท นะ ราคาดีไหม 109,000 บาทเท่านั้นนะครับนะสนใจนะฮะติดต่อทักแชทโดยตรงหาผมได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงหรือเป็นเบอร์โทรศัพท์ 0628352742 ยินดีให้คำปรึกษานะฮะไม่ว่าจะเป็นกรณีเงินสดนะฮะก็ดีจัดไฟแนนซ์ก็ดีนะฮะร้านเราการันตีด้วยยอดขายนะครับนะฮะจัดไฟแนนซ์ผ่านง่ายมากนะฮะไปที่อื่นไม่ผ่านมาร้านเราผ่านหมดนะฮะขออย่างเดียวขออย่าติดแบ็คลิสต์หนักๆก็พอติดแบ็คลิสต์แล้วปิดไปแล้วซื้อได้นะครับนะผมดันให้ นะฮะสำหรับวันนี้นะลาไปก่อนนะฮะสนใจรีบเลยคันนี้สวัสดีครับ